คำเตือน เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
สวัสดีครับผมกลับมาพบกับแจ็คบอลทูเดย์นะครับในวันศุกร์ที่ 14 มีนาคม 2568 ครับวันนี้ครับโปรแกรมฟุตบอลเนี่ยอาจจะเบาบางไปหน่อยนะครับแต่ก็ยังมีหลายลีกให้เราได้ติดตามกันครับไม่ว่าจะเป็นกันโชจาอิตาลีลาลิกาสเปน หรือจะเป็นบุนเดสลาลิกาเยอรมันแล้วก็ฟุตบอลลีกรองไม่ว่าจะเป็นลีกรองเนเธอร์แลนด์ลีกรองฝรั่งเศสหรือฟุตบอลไทยลีก1ไทยลีก2ก็มีทำการแข่งขันนะครับเดี๋ยววันนี้จัด2ตัวชัวร์หน้าช่องไปกับแจ็คบอลทูเดย์ครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลเอเชียหรือฟุตบอลยุโรปอย่างละ1ตัวผลงานเมื่อวานเป็นยังไงกันบ้างครับ บอกแล้วครับว่าแมนยูเนี่ยครับสดใสเหลือเกินอิ่มหนำอิ่มเอมอิ่มหนำสำราญส่วนเชลซีของเราก็ผิดพลาดไปแค่หูเดียวเท่านั้นก็เสียแค่ครึ่งหนึ่งส่วนผลงานตลาดสดครับบอกแล้วว่ามันเป็น signature ของแจ็คบอลทูเดย์ครับใครที่เข้ามาดูตลาดสดครับผลงานดูครับเมื่อคืนนี้นะครับพานำเล่น7ไม้เรียกได้ว่ามาครบทุกตัวตนเท่านั้นยังไม่พอครับการนำเล่นของแจ็คบอลทูเดย์ครับเมื่อวานนี้การนำเล่นสดครับจัดโครงการครึ่งหลังไปด้วยแล้วโครงการครึ่งหลังที่ให้3ตัวไปก็แตกนะครับมาครบทุกตัวตนจริงๆ ที่อื่นที่ไหนไม่รู้ครับในการนำเล่นสดนะครับสำหรับถ้าใครที่อยู่ในแจ็คบอลทูเดย์ครับแจ็คบอลทูเดย์ครับจะพานำเล่นสดแบบ24 ชั่วโมงแบบ real time เลยถ้ามีฟุตบอลช่วงดึกรับรองไม่หายไปไหนครับอยู่ข้างในในกลุ่มเป็นเพื่อนกันลุ้นเชียร์จนจบรายการแข่งขันกันเลยถ้าชอบในการเล่นไลฟ์สดการนำสดแบบ 24 ชั่วโมงครับก็ต้องคลิกลิงก์ที่เข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของบอลทูเดย์ได้เลยครับจะมีลิงก์ทางเข้าหรือ add ไลน์เข้ามาครับ @ft19 รับรองอยู่กับแจ็คบอลทูเดย์ไม่มีหนีไม่มีหายไม่กลุ่มไม่มีเงียบครับเพราะเราจะนำเล่นแบบ 24 ชั่วโมงครับก่อนที่ไปฟังผลวิเคราะห์บอลครับ2ตัวชัวร์หน้าช่องนี้อยากให้คนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทุกช่องทางของบอลทูเดย์กันด้วยครับเดี๋ยวเราเริ่มที่คู่แรกกันก่อนนะครับคู่แรกเนี่ยเป็นฟุตบอลไทยลีก1ฟุตบอลไทยลีก1นะครับเป็นคู่ระหว่าง BG ปทุมยูไนเต็ดเจอกับลำพูนวอริเออร์ตอนนี้ BG ยูไนเต็ดนะครับอยู่อันดับ3ของตารางส่วนลำพูนอยู่อันดับ9ของตารางเรียกได้ว่าทั้ง2ทีมนี้นะครับไม่มี รายการอะไรเนี่ยให้น่าสนใจแล้วเพราะว่าอันดับในการไปลุยถ้วยนะครับจะใช้อันดับ1และอันดับ2แล้วก็ฟุตบอลแชมป์ฟุตบอลถ้วยครับจะได้ในการ AFC ลีกเรียกว่าเตะให้ตามโปรแกรมซึ่งต้องบอกว่าขุมกำลังของ BG เนี่ยดูเหนือกว่าลำพูนวอริเออร์เนี่ยแทบทุกตำแหน่งอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นตัวนักเตะไทยตัวนักเตะต่างชาติส่วนลำพูนเนี่ยเป็นทีมที่เล่นในบ้านดีเท่านั้นสังเกตเลยครับว่าแต้มที่ลำพูนทำได้จากทุกการเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแต้มในบ้านส่วนออกไปเยือนทีไรนะครับลำพูนเนี่ยมักจะไม่ได้แต้มแล้วคู่เนี่ยเคยเจอกันมา ในบ้านของ BG 3 ครั้งหลังสุดต้องบอกว่า BG นะครับสามารถเก็บชัยชนะกับลำพูนได้ทุกครั้งเลยลำพูนไม่เคยสามารถขโมยแต้มจาก BG ในบ้านได้สักครั้งเลยเรียกได้ว่าเจอกันทีไรในบ้านของ BG นะครับ BG นะครับเก็บ3คะแนนได้ทุกครั้งเลยแล้ววันนี้นะครับเรทราคาเนี่ยเป็น BG ต่อแค่ครึ่งควบลูกเท่านั้นเลยไม่ต้องคิดมากครับกด BG ไปให้เต็มแม็กรับรองวันนี้ตั้งแต่หัวค่ำประทับใจกันแน่นอนแล้วกด BG เสร็จรอบดึกครับมี1ตัวชัวร์หน้าช่องกันเช่นเคยครับ1ตัวชัวร์ฟุตบอลยุโรปเนี่ยวันนี้เราจะลุยที่ ฟุตบอลตุรกีเป็นกาลาตาซารายนะครับเจอกับอันยาสเปอร์ หลายคนบอกว่าฟอร์มกาลาตาซารายเนี่ยพักหลังฟอร์มไม่ดีแต่ก็ยังอยู่อันดับหนึ่งของตาราง แต่อย่าลืมว่านัดล่าสุดครับกาลาตาซารายเนี่ยปลดล็อกสามารถเอาชัยชนะได้แล้วนะครับเรียกว่า 5 นัดหลังสุดนะครับถึงจะไม่ชนะแต่ก็ไม่ได้แพ้ใครเลย แล้ววันนี้นะครับกาลาตาซารายเนี่ยเป็นต่ออันยาสเปอร์เนี่ย 1.5/2 เท่านั้นอันยาสเปอร์นะครับต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ยก็ไม่ได้ดูดีแล้วก็ไม่ได้ขี้เหร่สักเท่าไหร่นะครับเพราะฟอร์ม 5 นัดสุดของเขาชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 นัดล่าสุดว่าเพิ่งปลดล็อกชนะได้ เพราะ3นัดหลังสุดนะครับแพ้ไปถึง 2 แล้วเพิ่งชนะนัดล่าสุด เช่นเดียวกับกาซาไลซึ่งผมบอกว่าเกรดฟุตบอลเนี่ยกาซาไลเนี่ยดูดีกว่าเยอะ แล้ววันนี้กาซาไลได้ในบ้านด้วย นัดที่แล้วเขาเพิ่งชนะมา 2-1 มองว่าวันนี้กาซาไลเนี่ยมีความมั่นใจจากนัดที่แล้ว เรียกว่าคลายความกดดันแล้ว วันนี้จะเล่นแบบสบายเรทราคาเป็นต่อ 1.5/2 ไม่ต้องคิดมากครับ มองว่าถ้าอันยาสเปอร์ครับครึ่งแรกไม่สามารถยันอยู่ แล้วกาซาไลออกนำได้เมื่อไหร่นะครับรับรองไหลเป็นโจ๊กแน่นอน ผมมองว่ากาซาไลนะครับ วันนี้จะบุกมาอัด จะเล่นในบ้านครับรออัดอันยาสเปอร์จากทีมเยือนเนี่ยไม่ต่ำกว่า 3-0 แน่นอนครับ วันนี้ไปได้เลยครับ ฟุตบอลยุโรปให้ไปที่กาซาไล2ตัวชัวร์น่าชอบวันนี้ครับชี้ชัดไปที่ BG ปทุมยูไนเต็ดและกาตาซารายจะสร้างความประทับใจให้กับ FC แจ็คบอลทูเดย์กันแน่นอน ส่วนตลาดสดนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มลุยตั้งแต่ช่วง1 ทุ่มเป็นต้นไปเริ่มลุยฟุตบอลไทยลีกนะครับแล้วก็อาจจะมาพักช่วงดึกเพราะว่าฟุตบอลวันศุกร์ครับจะเตะช่วงดึกใครที่อยากเข้ามาลุยตลาดสดแบบเรียลไทม์ 24 ชั่วโมงครับแจ็คบอลทูเดย์ครับก็คลิกมาเลยครับลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือ @ft19 แล้วเราเจอกันในอาณาจักรแจ็คบอลเดย์วันนี้ให้ดูโลกจบที่แจ็คบอลบอลทูเดย์ไลฟ์